ต่อไปเดี๋ยวผมจะแนะนำเรื่องการใช้งาน Turnitin ระดับ Instructor นะครับ ก็เดี๋ยว ขออนุญาต share screen โอเคครับ ก็อันนี้เป็นเป็นลิงก์สำหรับโหลด คู่สไลด์วันนี้นะครับ ก็เบื้องต้นผมส่งให้ทางอีเมลแล้วถ้าเกิดอาจารย์อยากจะยังไม่ได้โหลดหรือจะโหลดตอนนี้ก็สามารถโหลดได้ตามลิงก์นี้ แล้วก็ คิว อาร์ code ตัวนี้ได้เลยนะครับ โอเคก็ครับก็อันนี้จะเป็นเรื่องของการใช้งาน Turnitin ระดับ Instructor อ่าก็ก่อนอื่นเลยคือขอเกริ่นไว้ก่อนว่า Turnitin เนี่ยมันสามารถใช้งานได้ อ่าถ้าเป็น user ใช้งานได้สองระดับนะครับ ก็คือระดับ student กับระดับ instructor ระดับ student ก็คืออ่าสามารถส่งงานเข้าไปตรวจได้อย่างเดียว แต่ต้องมี class ไอ ดี กับ enrollment password จาก ผู้ใช้ระดับ instructor ที่สร้างไว้ให้นะครับ ส่วน instructor ก็คือสามารถใช้งานได้เหมือน student เหมือนกัน แล้วก็สามารถใช้งานในการเรื่องของการสร้างคลาสสร้าง assignment สำหรับให้ student เข้ามาส่งงานนะครับ ก็ตอนนี้จะเป็น instructor วันนี้เราจะพูดถึง user ระดับ level นี้กันนะครับ ก็อันนี้จะเป็นคอนเทนต์ของวันนี้ก็คือจะเริ่มตั้งแต่การล็อกอินเข้าระบบ แล้วก็การ Quick Submit คืออะไรนะครับ การสร้างคลาสการสร้าง assignment การส่งงานเข้าไปตรวจ ในระดับ instructor ว่าต้องทำยังไงนะครับ การดูรายงานผลตรวจ การดาวน์โหลดผลตรวจ อ่าแล้วก็ข้อแปดการลบไฟล์ ถ้าเกิดเผื่อเราส่งงานเข้าไปแล้วเผลอเก็บไว้เป็นต้นฉบับนะครับ ก็ถ้าเราประสงค์อยากจะลบไฟล์นั้นออก เราก็สามารถ อ่าจะต้องทำยังไงครับ ก็เดี๋ยวจะพูดในข้อแปด แล้วก็ข้อเก้าการติดต่อประสานงานเวลาเกิดปัญหาในการใช้งานนะครับ